ทำไมถึงต้องมาค่ายนี้สำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างหนึ่งค่ะ นอกจากจะได้มาใช้เวลากับเพื่อนๆอ่ะก็คือได้ฝึกทักษะการเข้าสังคม เพราะว่าอย่างที่บอกต่างไปต่างประเทศเราก็ต้องหาเพื่อนๆใหม่ๆใช่ไหมคะ
จะได้เจอสังคมใหม่ๆครับ
ได้รู้จักพี่ๆ เพื่อนๆ ในค่ายมากขึ้นค่ะ
แล้วเป็นทักษะที่ดีในการเอาไปใช้ในต่างประเทศครับผม
ปรับตัวหรือว่าภาษา
นอกจากนั้นนะคะก็คือจะมีพี่ๆ alumni อะค่ะ มาให้ประสบการณ์ด้วยก็ได้รับความรู้มากขึ้นด้วยค่ะ
ให้คำแนะนำพวกเราได้ว่าแบบเออจะไปแล้วจะเป็นประมาณไหนนะ จะเจออะไรบ้าง ก็รู้สึกว่าเออถ้าหนูได้รู้พอประมาณก็จะแบบโอเคไม่ได้กลัวขนาดนั้น
ทักษะในการที่เรามาค่ายนี้ก็เหมือนเป็นการเอาใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองอยู่ แต่พอไปอยู่ที่ต่างแดนเราต้องไปอยู่กับ host family ซึ่งซึ่งแบบมันจะช่วยทำให้เรามีความอ่ารับผิดชอบมากขึ้นครับ
ผมว่าค่ายนี้สำคัญนะ มันเหมือน ice breaking น้องหลักๆเลยครับ ที่เราอาจจะแบบได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะเหมือนที่นู่นเราก็ต้อง self confidence ระดับหนึ่งที่จะไปอยู่ต่างประเทศโดยคนเดียว แค่เป็นตัวของตัวเองเข้ากับคนอื่นได้ดี อยากให้น้องเปิดใจไว้ตลอดครับว่า
จะได้เรื่องความสัมพันธ์ค่ะของเพื่อนใน IEE กันเอง แล้วก็ของ staff แล้วก็กับรุ่นพี่ alumni ด้วย
ทุกอย่างที่เราทำอะค่ะคือแบบเตรียมน้องให้พร้อมไปเรียนต่อที่นู่น ได้ฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่เยอะมาก ๆ แบบประสบการณ์โดยตรงที่ไม่สามารถไปหาได้จากที่อื่น
ป่วยทำยังไง การหาหมอการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่ผมไปแล้วก็ไปช่วงแรกๆแล้วมันมัน down อะครับเพราะว่าผมคิดลบแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่มีเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ยิ่งไม่มีเพื่อนเข้าไปอีกเวลาเวลาเราเปิดรับแล้วก็คิดบวกมากขึ้นนะครับมันเป็นพลังบวกแล้วก็มันก็จะสร้างเพื่อนง่ายขึ้น เปิดรับวัฒนธรรมใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบการใช้ชีวิตที่นู่นมันง่ายขึ้นนะครับ
ทำ joy ๆ ปล่อยจอยไปอะค่ะ มันก็มันก็จะสนุกของมันเอง แล้วก็จะได้อะไรไปเองของมันเองอะค่ะ ใช่